สวัสดีค่ะสาวๆสำหรับคนที่เป็นฝ้าเป็นสิวนะคะ ที่เคยบอกว่าลองครีมมาเป็น สิบ ตัวแล้วก็ไม่หาย หรือเคยใช้ครีมลดฝ้ามาแล้วแต่หน้าบาง ออกแดดจะแสบร้อน และสาวๆที่มีปัญหาผิวแพ้ง่าย ทุกคนลองเปลี่ยนมาบำรุงผิวด้วยสมุนไพรกันดูนะคะ ปลอดภัยไม่มีสารอันตรายแน่นอนค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะลงเซรั่มก่อนนะคะทุกคน ตัวนี้จะเป็นเซรั่มทองคำคอลลาเจนนะคะ เพิ่มความฉ่ำกระชับรูขุมขนแล้วก็เปิดผิวก่อนที่เราจะลงครีมบำรุงนะคะ ทาให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ ตัวเซรั่มจะแตกตัวเป็นน้ำนะคะทำให้ผิวกระชับทำให้ผิวฉ่ำดูใสดู glow แล้วก็ดูชุ่มชื่นนะคะ ตัวนี้ลดเลือนริ้วรอยด้วยนะคะ ลงเซรั่มเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาลงเป็นครีมสองตัวนี้กันค่ะ เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ตัวสีเหลืองจะเป็นครีมไพลสดนะคะ เป็นเนื้อครีมขมิ้น ตัวนี้จะเป็นครีมสาหร่ายแอปเปิลนะคะ เราแต้มไว้ที่หน้าแบบนี้ทั้งสองสูตรแล้วสามารถเกลี่ยผสมกันไปแบบนี้ได้เลย สำหรับสาวๆที่เป็นฝ้า เป็นฝ้าเรื้อรัง เป็นฝ้าเลือด ฝ้าแดดนะคะ ที่เคยลองครีมมาเป็นสิบสิบตัวแล้วก็ไม่เห็นผลนะคะ เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลามาเยอะแล้ว คนที่กำลังถอดใจกับการหาครีมสลายฝ้าดีๆสักตัวนะคะ ลองเปิดใจ ลองใช้เป็นครีมสมุนไพรบุษบาดูนะคะทุกคน ช่วยบำรุงผิว ไม่มีสารอันตรายนะคะ ฝ้ากระจะค่อยๆจางลงนะคะ ตาม step จะไม่กัดหน้าไม่แสบหน้านะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวเลย ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ ทุกคนดูเลยว่าเนื้อครีมที่มันเป็นสีเขียวสีเหลืองที่ปอทาเมื่อกี้นะคะ พอเราเกลี่ยลงไปแล้วมันจะไม่ทำให้หน้าเขียวแล้วก็ไม่ทำให้หน้าเหลืองคือซึมลงไปในผิวเราหมดทุกตัวเลยเห็นไหม ครีมบางตัวนะคะที่มีสีแบบเนี้ยเวลาเราทาแล้วหน้ามันจะเป็นสีเหลืองเป็นสีเขียวแบบเอออะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน แต่ตัวนี้จะไม่มีเลยนะคะ มันจะซึมลงผิวหมดแบบนี้เลย เห็นไหมทุกคน เปิดใจให้ครีมสมุนไพรดีๆบำรุงหน้าดูนะคะทุกคนปอเชื่อว่าทุกคนต้องหลงรักและติดใจแน่นอนค่ะ